มาในในนี้มาแล้วหมดแล้วเนี่ย ที่ตึกบัญชีก็เป็นที่หลบซ่อนของพวกเรา โดนกระหน่ำยิงด้วยกระสุนและอาวุธทุกชนิดที่เขามี ถล่มจนเละ แล้วพวกเราก็หลบอยู่ข้างในกัน ก็ร้องเพลงความตาย ชีวิตคุณ นั้นมีมา แต่เป็นคน ยากนักหนา ตายเพื่อประชาหนักกว่าผู้พาชีวาสุขา มวลประชาเถิดไว้ความดี แต่บางคน ใจอำมหิต กดขี่คน ขูดกรีดประชา ตายอย่างขนนกเบากว่าแรงใดชีวาไร้ค่า มวลประชาจะเอาขึ้นศาลลงทัน ความตาย อย่างมีค่า ความตายหนักกว่าผู้พา ชีวา ยอมสละ เพื่อมวลชน คนหนึ่งคน ด้วยจนก็มีหนึ่งเสียงไม่ใช่งานเลี้ยงขอเชิญมาเดินขบวน เธอและฉันช่วยกันฟันฝ่า เป็นแนวหน้าเพื่อประชาธิปไตย คนหนึ่งคน ด้วยจนย่อมมีศักดิ์ศรีเกิดแผ่นดินนี้เท่าเทียมเสรีชน คนถือปืนถืออำนาจ เราจะสร้างชาติภายใต้รัฐธรรมนูญเรา ตั้งปณิธานต้านเผด็จการทุกชาติไป เรา ตั้งปณิธานต้านเผด็จการทุกชาติไป พอแล้วนะ ปณิธาน